หลังจากที่เล่นเกมนี้ทั้งสองรอบนะครับได้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน จริงๆต้องขอบคุณเกมนี้ที่ทำให้เราได้เห็นเขาเรียกว่าแผนที่ของชีวิตของตัวเราเองว่าเดิมณปัจจุบันก่อนที่เราเคยเป็นนะครับมันเป็นมายังไงและถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปมันจะพบเจอกับอะไรบ้างแล้วพอในในรอบที่สองอ่ะเราได้รู้เลยว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ที่มีความหมายหรือว่าชีวิตที่ได้สามารถประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้อ่ะเราควรจะทำอะไรบ้าง มันทำให้เราแบบเราเห็นภาพอนาคตว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายอ่ะจะทำอย่างไรแล้วเรารู้สึกว่าทำยังไงให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเบามากขึ้น และสุดท้ายแล้วอ่ะชีวิตเราจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับตัวเรา โอเคในสังคมเราอาจจะแบบเจอพบเจอคนมากมายเวลาที่คนเขาเล่นด้วยกันเราเห็นการแข่งขันเราเห็นอะไรก็ตามหลายครั้งมันเล่นอัดกว่าความรู้สึกของตัวเองครับเกมมันบอกความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ต้องแข่งกับใคร เพียงแค่เราแข่งกับตัวเองเรามีความสุขได้ในขณะที่เราเป็นได้เนาะเราหลายๆครั้งเราเอาเอาคนไปเปรียบเทียบเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ที่หนึ่งทำไมตอนนี้เราไม่ได้ที่สามแต่พอสุดท้ายแล้วสุดท้ายบั้นปลายชีวิตอ่ะมันตอบกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราอยากมีความสุขแบบไหนมากกว่าอันนั้นมันคือคำตอบและเกมเนี่ยมันบอกกับเราว่าเฮ้ยเราจะมีความสุขแบบนั้นได้อย่างไรแล้วผมรู้สึกว่า มันมี meaning ชีวิตมันมี meaning มากขึ้นและมันทำให้เห็นว่าหลังจากนี้เราควรทำอะไรต่อแล้วอะไรที่เราทำดีเราคีปต่อไปเป้าหมายอะไรหรือความเชื่ออะไรที่เราที่เรายังคงเชื่ออยู่อะทำมันต่อไปและเกมเนี้ยมันเหมือนเป็นเครื่องเตือน ว่าณวันนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรถ้าคุณอยากมีชีวิตแบบที่คุณต้องการ